สวัสดีครับพี่น้องอ๋อมื้อนี้มาหนองบัวลำภูนะครับฝนตกทั้งนี้แห้งแห้งหุ่นน้ำหงให้หน้าเพิ่นว่าอึ่งออกคักพะนั่น
ไตอึ้งเตี่ย
มื้อแลง
ขั้นแรกก็ออเดิร์ฟก่อนลาบปลา
อึ่งฝน
เนี่ย เขาจะว่ามาไตอึ่งไม่ได้กินลาบปลา
กินปลาก่อน
ปลาบูมันมาจังไดล่ะ
มันทันได้คำเนาะ
มาจังไดวะปลาบู
ลาบปลาลาบปลา
ก็บ่ได้ปล่อยปลาบูล่ะ
ถึงดังแล้ว
อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
เรื่องเองเฮ็ดหลุดเมื่อตั้งแต่พุ่นติ
เป็นหนองสา
เองเฮ็ดหลุดเมื่อตั้งแต่พุ่นนั่นปลาคอโอ้ย
ถนนใหญ่
ว่ามันเต็มสายอยู่
ทั้ง
วันหลุดเมื่อต้องสามตัวแล้วไปล่าง
เบิ่งบรรยากาศ เอ้
ยังไม่ขามน่ะอยู่เลาะๆ ข้าง
มาจากนั่น
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า
บ่แม่นอันนี้ไม่ดูอย่าไปพักบ่มันสีเขียว
มันค่อยปาดอยู่
ครับพานเอก
น้ำ
นี่ ยังหายใจบึบๆอยู่ปลาตะเพียนปลาบูปลานิล
บอกเนี่ยว่าลักป่าพ่อเฒ่าพ่อเฒ่านั้นมาลักป่ามากิน
บ่
<laughs> พ่อเฒ่านั้นมาลักป่ามากิน
เอกลักปลาพ่อเฒ่ากินนี่พี่น้องพ่อเฒ่า เข้าไปในบ้านมาออกมาแป๊บเดียวปลาเต็มด่างแล้ว โอ้ยน้ำหงพี่น้อง ฮะ แซ่บใส่ไข่มดใส่ห้างมดแดงอยู่ที่ใดล่ะมัน
มันไปหาเมีย
พักรถยังเอาลาบมันไปคลุกใส่รถพุ่นอายุต้น
เนี่ย
ฮะ
อัน
ไอ้ทาง
เอาไข่ไปปล่อยเอาไข่แม่น
ปลาไข่ปลาไข่ เอาไปปล่อยไปปล่อย
ตัวในปลาเฮิกตัวนั้นน่ะ
เอ้ย
ยาว
นี่ตัวเมียเปเล็บเสียบมึง
นั่น โอ้บ่ทันได้ขยายพันธุ์ครับตัวนี้เนาะ
เออ
ใหญ่มาจากสานั่นที่น้ำแห้งปลา
บ่โอ้
ปลาตัวนี้
ปลา
แท้
โอ้ไข่
ยักไปใส่เบิด
โอ้จะสว่าไข่เบิดเด้อเอาขี้ออกแล้วขมหลาย
โอ้ยขมเหรอ
มันขมอำลำเด้อบักย่างนี่
โอ้
อันนั้นเด้อบ่แม่นขี้เด้อัน
เนี่ย
อันนี้มันอันนั้น
กระเพาะเด้
โลละเป็น
บี
ล้านเลยนี่
พ่อป่า
เก็บไว้เก็บไว้
เอาไว้แต่ต้ม
ปอดมัน
แก้มเอ้ยบ่แม่นอิหยังก็
นี่แหละคนของแท้เด้อ
บักแข้งขมพี่น้องอู้แก้ไอกินกับลาบปลา
เอา ไว้
นี่ ก้อยปลาแซ่บๆธรรมชาติผักกระเดาก็มีพุ่น
ขมหลายผมครับ
ขมแปะตาย
ไม่ต้องถาม นี่แหละเพราะเราของเป็นยา
พอดี หวานเป็นลม อ๋อพี่น้องมานี่ ฟัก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  โอ้ยบรรยากาศก็ได้ครับพี่น้องน้ำหงให้นะ
ข้าวข้าวอะไรเนี่ย
ลาบปลา เนี่ยข้าวก็มี
ข้าวบ่ข้าวบ่
ขึ้นเนี่ยข้าวเนี่ย
มันจะเข่งน้ำออกจากหอมนะ
เอา ข้าวข้าวข้าว
น้ำหอมหอม
โอ้ แซ่บบ่ แซ่บซ้ำเราอันจุดจับบ่ ลาบปลาพี่น้องลาบปลาก็บรรยากาศ ฝนตกใหม่ๆ จักหน่อยจวด พี่น้องหามดแดงใส่ก้อยปลา ไปลุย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  ทำแล้ว ต้นบักโกบ่ เออนั่นอยู่นั่น
ไปได้เนี่ย มันบ่โกได้เนี่ย ต่อไป ไม่ยังบาดเลยเสริมเย็น
เออ
ขายหมดขายเห็ดขายปุ๋ยขายของห้างใหญ่หมดสามบุญอ่ะ
สั่นเลย
โอ้ คันคันก่อน คันคันคันก่อน คันคันไหมคันไหม อีกสองห้างพุ่นน่ะ โอ้ โอ้โห ต้นมะกรูดมดแดงก็อยู่ต่ำเดียวบัดเอาต้องพี่บัดต้องพี่
โอ้ยยังเพียบเลย
ลวดน้ำเนี่ยเออเอาข้างเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยว เอา คันคันเดี๋ยวอีกข้างนึงตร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 ง ตรงตรงตรง
โอ้มีหอดไข่มดแดง
มีหอดไข่บัดเอาขั้นขั้นขั้น
ไข่ก็มีดิ โอ้ ในการ ว่างที่นี่ขั้นเลยเอก ว่างที่เตาเสาฮะ
ปลามีหอดไข่
ครับพี่ถ้าเบิ่ง
บ่
ถ้าเบิ่ง
กูด่ามีหอดไข่มดแดง
เออ
นี่ขึ้นแล้ว
ฮะ
เออขึ้นแล้วแล้ววะ
ใส่
เมียอยู่หั่น <laughs> ว่าแต่เมียไว้เนี่ยแต่อยู่นี่เอาอยู่นี่แล้ว ไป ไปลุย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  เปลี่ยนสีเลยพี่น้อง คือเหี่ยวมดแดง แก่นคลอ จวดพี่น้อง แก้ข้าว นี่
ขนาด ก้อยปลานี่ใส่มดแดงนี่มันต้องใส่เหล้าจักหน่อย
เนาะ
เออ เนี่ย ใส่เหล้าจักหน่อย มันสิเป็นแบบว่าแซ่บพอดีเลยเออ
บ่ ใส่นี่แหม ใส่ก้อยปลาบ่แม่นบ่ โอ้ย มันก็บ่แม่นแล้วนะ
ว้า
<laughs> ว่ามันใส่ก้อยปลา
เสียดายใส่ก้อยปลา
<laughs>
โอ้ พุ้นน่ะ มึงดู ผู้ใหญ่ขึ้นเนาะ
คั่นอันน้ำมันบ่นี่ น้ำมันใส่ต้มบ่ แน่นอนอยู่ ไปพี่น้องครับแซ่บกันจนสิค่ำสิมืดแล้วจังโมง
นี่โค้งเตียงเติมรอบไปเตียงบ่ได้ไปบ้านได้แก้บ้านได้ เราให้เราเตียงขาย
มดแดงโลละ1,500ว่าท่าน ไข่มดแดงโลละ1,500หวยเดือนน่ะ เอกว่าเนี่ย
โลละ1,500ครับ บางจีเด้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คันไข่มันตรงแล้วคันนั้นอันนี้มันก็สิลดลงอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าก็บ่ต่ำ
ก้อยปลา
เก็บไปเดือนนี่แล้ว
ลาบเอ้ยก้อย
เอาเฮียกับหมาไปเฮาเนาะ
บืน
ออกบ่หลายดอก ออกกระจับโยนขึ้นคือเขาเพราะว่าเมียบ่มักปลาเข็ง อ้วนยอดตดหมาเด้อมากลับมาในก้อยปลาเนี่ย
โอ้ย
เข้ากันอ้อมล้อม
จอดอยู่อนามัย
ผมว่ามันเอามาเร็วซะดิ
อยู่อนามัยมันจะท่าทองอยู่
ยอดต้นไม้เหลียววงไหน
อนามัยเนี่ยอยู่อนามัยเนี่ยถ้า
เคยกินบ่
เนี่ย
กินกับก้อยปลาไหม
กินอยู่
บ่ยอดมันแหมมากับก้อยปลาเนี่ยโอ้ย
ข้าว
ที่แรกว่ามันเหม็น
ข้าวหอมข้าวหอม
บ่แม่น
ข้าวหอม
หอมกับข้าว
เนี่ยอยู่อนามัยน่ะอนามัยบ้านทั้งกี่พันมานี่เนี่ย
บ้านลูก
จวด
ใส่หน่อยวะ
บ่
อนามัยข้าวยวนป้านดอกไม้เพิ่นน่ะ
มันเปลือง
จอด
เดี๋ยวจะไปเก็บมาให้กลับดอกเนี่ยเพราะว่าอยู่แถวนี้ก็มี
จวด
มาจอดซื้อเราอยู่นี่เกียดรถมาข้าวเกียอยู่
โอ้ยบ่ดึงมาหอมแล้วมาก้อยปลาน่ะ
กินแต่เราเด้อเจ้าบัดนี้
บรรยากาศพี่น้องลาบก้อยปลา นี่หม้อต้มปลาโอ้ยนั่งซุ่มกันอยู่พุ่น ปึ๊บปึ๊บฟดปึ๊บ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  เออสุดยอด น้องนี่แหละน้องข้างหน้านี่ จวดครับพี่น้องจวด โอ้บรรยากาศฝนตกพี่น้องฝนตก
เจ๊งเจ้าหนาว ไม่ได้บอกกันนี่ตกเลยพ่อทำเนี่ย อีปูกับหอยมันอยู่ไปนี่ อย่าเอาอีปู
สดดิสดครับนี่
ฮะ
สด
หอยโขงหน้าน่ะ
ซีมึงนี่
บอกก่อนสด
ซีมึงดิ
ผมเป็นผู้เฮ็ดเด้
เนี่ยก็ยิ้มดูแท้
ผู้หนาว
เนาะ
เออ
ว่า
ปื้อก้อยปลาพี่น้องปื้อ
เป็นจังได๋บาดนี้
ก็ยังบ่ตามท้องเรื่อง